กรณีนี้ท่านผู้ชมครับกกต.และมติเขาเอกฉันท์น่ะส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะถ้าเกิดเข้าข่ายล้มล้างอันนี้หนักเลยฮะและยังไม่รวมเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงนะ44 สสอ่ะค่อยๆไปฮะเขาบอกว่า ถ้าดูพรรค DNA ส้มผมใช้คำนี้นะเพราะว่ามีทั้งอนาคตใหม่ทั้งก้าวไกลในรอบ4
อืม
ปีเนี่ยโดนไป3 รอบแล้วฮะที่โดนเรื่องยื่นยุบพรรคเขาบอกรอบแรกให้นึกถึงคดีอิลูมินาตินะครับร้องให้ยุบอนาคตใหม่แต่ตอนนั้นคดีบอกไม่มีมูลศาลท่านก็ยกคำร้องให้กรณีต่อมาก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคตอนนั้นปล่อยเงินกู้ให้กับพรรคนะครับศาลท่านก็เลยมีคำวินิจฉัยยุบพรรคตอนนั้นยุบอนาคตใหม่ใช่ไหมครับก็มาเป็นก้าวไกลจนล่าสุดเนี่ยก็คือมีพฤติการเข้าข่ายล้มล้างการปกครองเซาะกร่อนบ่อนทำลายหรือไม่เนี่ยนะครับแต่ครั้งนี้ถ้ายุบไปนะมันจะเกิดผล2เรื่องหลักๆด้วยกันฮะหนึ่งก็คือว่า
อืม
พรรคการเมืองของฝั่งสีส้มเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาเป็นนะฝ่ายก้าวหน้าเป็นฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยอาจจะถูกสกัด <coughs> บทบาทอาจจะเรียกว่าถูกคุมกำเนิดในสภา2ก็คือเดี๋ยวจะเลือกตั้งอบจ.กันใช่ไหมครับต้นปี68บ้านใหญ่หลายบ้านมีข่าวว่าต่อสายต่อท่อตรงบางคนพอมีชื่อออกมาร้องอู้หูกันทั้งบางคือเรียกว่าเคยเป็นบ้านใหญ่ลงท้องถิ่นเมื่อไหร่ก็ได้รอบนี้ยังกลัวกระแสต้องขอไปกับทางก้าวไกลไปกับทางสีส้มแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ถูกยุบจริงหลายบ้านก็คงต้องกลับมานั่งรีติ้งรีแตงมานั่งคิดกันอีกทีหนึ่งว่าจะไปจริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ทีนี้พอมีข่าวบอกว่าอาจจะยุบพรรคฮะอย่างที่บอกว่า supporter voter แฟนคลับก้าวไกลอาจจะรู้สึกไม่เป็นไรหลายคนผมก็ไปนั่งอ่านนะแล้วก็ไปนั่งคุยตัวเป็นๆก็หลายคนเขาก็บอกว่า ยุบได้ยุบไปยังไงก็สีส้มเพราะถ้าไม่มีก้าวไกลนะยังไงก็สีส้มแต่
อืม
voter ไปต่อแต่สสเขาจะไปต่อหรือเปล่าเพราะต้องยอมรับครับนักการเมืองหลายท่านเขาก็บ่นตอนเลือกตั้งบอกว่าโอ้ยอยู่ในพื้นที่มา10 กว่าปีใครเดือดร้อนมาที่บ้านผมคอยดูแลแก้ไขปัญหาให้
อืม
อยู่ๆจะเลือกตั้งมีว่าที่ผู้สมัครจากก้าวไกลบอกเป็นใครก็ไม่รู้ครับในแวดวงสังคมก็ไม่เคยเจอหน้าอยู่ๆมีชื่อมาไม่ถึงปีโพนำซะอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ฮะ มีเสียงบอกว่าถ้ายุบพรรคแล้วจะยังไงเขาจะไปต่อกับพรรคไหมประเภทว่าเป็นสสได้ต้องยอมรับเพราะกระแสของก้าวไกล
อืม
ก็เห็นบอกมีบางคนฮะตอนนี้เริ่มต่อท่อต่อสายกันแล้วกับทางฝั่งของรัฐบาลก็ถ้าเกิดพรรคโดนยุบจริงอาจจะหาที่หาทางในการลงไปทำการเมืองต่อเพราะต้องยอมรับว่าการเป็นฝ่ายค้านตลอดชีพมันอาจจะไม่อุดมสมบูรณ์หมายถึงอาจจะดูแลประชาชนได้ไม่เต็มที่เหมือนการเป็นรัฐบาลนะฮะเรื่องนี้แม้แต่คุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรควันก่อนนักข่าวไปถามอ่ะยังไม่ได้ตอบแบบโอ้โห
อา
100% ไปด้วยกันไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะครับแต่บอกว่า
ใช่
เรื่องนี้ไม่มีใครบังคับใจกันได้ใช่ไหมก็แปลว่าคุณชัยธวัฒน์ก็คงระแคะระคายมาบ้างแหละแล้วก็แต่ก็เตือนมาไง รอบก่อนนี่ใครออกจากพรรคไปแล้วดูซิว่าตอนนี้เขาได้กลับเข้าสภาไหมเล่า
ค่ะ
ถ้าใครจะทำอีกนั่นมันมีบทเรียนไปแล้วทีนี้ก้าวไกลทำอะไรได้บ้างหลังจากนี้หนึ่งก็คือเรื่องคดียุบพรรคไม่รู้ศาลท่านจะให้มีการยื่นหลักฐานมีการขอข้อมูลเพิ่มเติมไหมแต่ก็ต้องเตรียมเอาไว้ก่อนนะฮะ ถ้ารอดได้เขามองกันว่าจะเข้าสู่โหมดสู้สุดตัว
อืม
ในข่าวเขียนว่ารบเต็มรูปแบบเรียกว่าสู้สุดตัวก็แล้วกันนะฮะสองก็คือว่าถ้าถูกยุบจริงๆแกนนำแถว2แถว3ฮะที่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคในรอบนั้นเนี่ยก็จะถูกดันขึ้นมาใหม่ก็เหมือนเมื่อก่อนจะเป็นคุณเอกธนาธรอาจารย์ป๊อกปิยบุตรคุณช่อพนิกาใช่ไหมตอนหลังก็มาเป็นชุดคุณพิธาชุดคุณชัยธวัฒน์แบบนี้มันก็เหมือนกันถ้ายุบจริงกรรมการไม่ได้ไปต่อก็เอารุ่น3ขึ้นมา
ค่ะ อืม
อาจจะนำโดยคุณไหมฮะสิริกัญญาอันนี้แต่ทดไว้ในใจก่อนนะ มีดอกจันเอาไว้ก่อนซึ่งถ้าเกิดคุณไหมมาจริงๆผมบอกท่านผู้ชมมาตั้งแต่ตอนนู้นละอยากเห็น เพราะถ้าเกิดสมมตินะคุณไหมเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วเพื่อไทยมีคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะโอ้โหท่านผู้ชมศึกพลังหญิงฮะในการต่อสู้การเลือกตั้งใช่มันจะเป็นอะไรที่ดูแบบ
หญิงกับหญิงเหรอฮะ
บ้านเราจะดูก้าวหน้ามากเลยในทางประชาธิปไตยในสายตาโลกเพราะว่านี่ไงผู้นำหญิงสู้กับผู้นำหญิงทีนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นคุณไหมจริงนะแต่ดอกจันไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะบอกว่าดอกจันอะไรไว้อาจจะมีคุณพิจารณ์ขึ้นมาคุณณัฐวุฒิบัวประทุมคุณวิโรจน์คุณณัฐชาคุณณัฐพงศ์คุณประกรณ์วุฒิคุณสุรเชษฐ์คุณรังสิมันต์โรมเมื่อกี้อ่านข่าวกันไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็กลุ่มนี้ก็ขึ้นมาแต่อาจจะโยกไปพรรคใหม่อาจจะเป็นพรรคสำรองเขาบอกโมเดลมันก็จะเหมือนตอนที่พรรคผึ้งหลวงน่ะแล้วก็มาทำเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับคุณไอติมเองโฆษกพรรคก็บอกว่าตอนนี้เตรียมแผนรับมือทุก
อืม
scenario ทุกฉากทัศน์อยู่แล้วนะครับเตรียมรับมือทุกสถานการณ์ต้องมีพาหนะขับเคลื่อนชุดความคิดต่อไปในการเมืองไทยแน่ๆแต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าก้าวไกลจะถูกยุบจนกระทั่งนู่นน่ะศาลท่านจะมีคำวินิจฉัยออกมาซึ่งอันนี้ถ้ายุบจริงกรรมการบริหารพรรคโดนนะครับเว้นวรรคตัดสินทางการเมืองแต่ฮะเขายังมี
อืม
44 สส ที่ไปร่วมลงชื่อเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 อันนี้ถ้าโดนผิดจริยธรรมร้ายแรงเรียกว่าจบ ปิดเลยฮะชีวิตทางการเมือง เลือกตั้งไม่ได้10 ปี
อืม
ลงเลือกตั้งไม่ได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นฮะรอบนี้ต้องรอดูแต่เขาบอกว่ายุบพรรคอาจจะได้ไปต่อแต่ถ้า 44 สสนั้นโดน เรียกว่าหลายคนเลยฮะที่เป็นตัวตึงคนที่มีบทบาทสปอตไลท์ฉายบ่อยๆอาจจะหายไปจากหน้าการเมืองในสภาเลยก็เป็นได้ฮะ
โหเรื่องการเมืองตามกันยาวๆทุกความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับก้าวไกลนับจากนี้ไปคุณผู้ชมตามกับพวกเราเนี่ยแหละ
ครับ
Nation TV นะคะอาจจะพักกันก่อนอีกครู่เดียว